ตัดสินใจมาทำที่นี่เพราะว่าดูจากรีวิวคุณหมอร้อยไหมสวยมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะลากจุด landmark ให้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ข้างนี้คือข้างที่เราทำแล้วน่าจะยกไปขึ้น เดี๋ยวเราจะยกหน้าข้างนี้ตามไปค่ะ